โอ้ขนาดกาแฟยังยังหารเลยเหรอ
เอาหมวกมามันก็จะเป็นแบบนี้ทุกที
รวม มันจะรวมรวมมาแยกจับแยกไปได้เป็นทั้งหมดตอนนี้ของคอมเลตันเนี่ยสิบใบสิบใบเนี่ยผู้มอบหน้าก็จะเป็นปตทบ้างเชฟรอนบ้างก็เลยให้แยกเป็นเป็นใบเป็นใบแล้วก็ในคลังใช้
เอาไหนของใครลองไปยืนนี่เจ้าของ ลองยืนดูที่อ่าอยู่นี่
เอาเลยไปตั้ง
ตั้งอ่ะไหนตู้ของตัวเองอ่ะไปที่ตู้อย่าไปตู้เพื่อนดิ
ตกใจท่านเข้าไป
เข้ามาเข้ามา
ท่านชุดทหารเข้ามาสักคนนะแอนดี้เปิดท่านสักคนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวครับผม
ทางก่อน
แต่แต่ตัวสำคัญนะครับข้างข้างภายในนี้
อืมเอาเฉพาะตากล้องหลัก
นี่มาทั้งหมดร้อยหกสิบลังครับนี่จะเป็นของ
โอเคอืมไป
ช่วยช่วยช่วยชี้ชี้ตัวเลข โอเคครับ
นี่คือเป็นใบฟ้องล่าสุดที่เป็นการขอต่อสินค้าคงเหลือ
ไว้นาน
ทนแรงระเบิดได้เท่าไหร่ นี่มันมันสามารถมีแรง มีแรงอัดเท่าไหร่มันไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่ไม่ร้อนครับเพราะว่ามันจะมีตัวตัวประตูระบายครับ
ถ้าเกิดอากาศอากาศภายนอกร้อนจัด
ครับก็คือ โดยปกติถ้าของใช่ครับเสมียนเวรจะเดินตรวจตามดู
ให้น้องมันไขไปงั้นไปเริ่มภาพใหม่ไปให้น้องมันไขโอเค
รถขอติดตรงไหนได้มั้ง
คือเก็บเก็บดิน immersion โดยเฉพาะครับคือไม่ไม่เก็บร่วมต้องต้องเก็บแยกครับ
ตัวตัวดีจะเป็นแบบนี้ครับ ของหมกมาก่อน
อันนี้คือ อ๋อเวลาเปิดเขาเป็นเศษอยู่แล้ว
ใช่ครับครับ
ปิโตรเลียมที่ไหน
ตอนนี้เป็นเหมืองโอ่งเนี่ยจะเป็น
ไม่ไม่ของที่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 จอดในทะเล
<laughs>
ตุ๊กแก
เคาะก่อนนะตุ๊กแก
เอาเคลียร์ตุ๊กแกก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยเข้าไป
เบิกแต่ละครั้งอะค่ะ
อันนี้ไม่ใช่รังมัน
ไม่ใช่รังมันค่ะรังแก๊ปค่ะ
อ่า อืมอืมอืม ริเบอร์ตันอยู่ไหนนั่น เดี๋ยวถ้าเกิดสื่อมวลชนจะถามเรื่องเวลาเราเราสั่งนำเข้าคงเหลือสองถ้าเกิดใช้คงเหลือก็ขออนุมัติทำลายนะตอบให้ชัด นะ
อันนี้ยังเป็นในส่วนของของเก่าต้องแยกแยกอ่าต้องนำของเก่าเนี่ยนำมาใช้ก่อน ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเพชรภูผาเราแยกด้วย center การเป็นขอบไว้ครับ ตัว ขนาดเนี่ยจะต่างกันในเรื่องของน้ำหนักนิดนึง
เขามี number
มี number ตอนนำส่งจะมี lot number มากับเอกสารนำส่งเองทุกอย่างเลยครับ
เขาเรามีขอใช้คงเหลือไหม
ไม่มีครับปกติจะใช้หมดหมดเลย
พอดีนะ
ครับ
เราสั่งมาเผื่อไหม
แปดเราก็ไปหักลบกับยอดใบหน้าอีกครั้งหนึ่ง ครับ
ของของของ ของ
ครับ
ของ อันนี้มี อันนี้ใช้อยู่ อันนี้ของใครอ่ะ
ปัจจุบันเราไม่ได้ใช้
อันนี้ของใครอ่ะ ก็แบบนี้ก็แสดงว่าสองตู้ครับ เพราะไอ้สัมปทานมันขึ้นไปแล้วนี่ใช่ไหม
บริษัทเดียวพอนะครับคือหัวหัวบริษัทนะก็คือฮาริเบอร์ตันนะไปตรงนี้จะเป็นย่อย ใบอนุญาตให้มีในการ
เข้า ของแท่นขุดเจาะ
ใช่ครับ
กี่แท่น
แท่นขุดเจาะทั้งหมดจะเป็น
คนสงสัยว่าเราอยู่ในห้องตู้คอนเทนเนอร์ ถ้าเกิดมีอากาศร้อนจะทำยังไงตัวมันจะระเบิดเองหรือไม่ เมื่อกี้ได้ถามเจ้าหน้าที่ ของมณฑลทหารบกที่สองที่รับผิดชอบเรื่องนี้นี่ก็จะมีทหารเวรเข้าตรวจตาตลอดเวลา หากอุณหภูมิภายนอกนะครับซึ่งวัดอุณหภูมิและมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับก็ จะใช้น้ำเลี้ยง หรือบางอย่างถ้าเกิดสูงจริง ๆ ก็จะเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบมาเปิดเพื่อให้ระบายอากาศได้ท่านอยากให้พี่น้องประชาชนได้ได้เกิดความมั่นใจนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ท่านนายอำเภอหาดใหญ่ก็จะได้ส่งเจ้าหน้าที่มาประสานกับมณฑลทหารบกที่ สิบสอง มาเฝ้าระมัดระวังเป็นระยะระยะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของส่วนราชการเป็นสถานที่ปิด เพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่บุคคลภายนอกจะเข้ามาเข้ามาขโมยดำเนินการได้เพราะมีเจ้าหน้าที่ของทหารดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ